อะไรคะ
เดี๋ยว ไหนเนาะ เครื่องอะเจ๊เครื่องตัวอย่างเงี้ย180แพ็คของร้านเจ๊โหดนะครับ
ไหน
อย่างเงี้ย รับประกัน
เครื่องดีเซลสูบนอน
สูบนอนนั่นแหละ
ดูหน้าเพจมา
อาเพจ
เอาตัว180 แม็กรับประกัน3 ปีนะคะนี่อยู่ด้านหน้าเลย
โอ้เจ้าบาทเหรอ
เนี่ยตัวนี้เลย
ตัวเจ้าบาทเหรอเจ๊
59,900 บาทแล้วก็มีของแถมมาไทย แล้วก็มีของแถมอะไรบ้างเขียวให้ลูกค้าดูดิชอบไหมของแถมมีน้ำมันเครื่องแถมแบตเตอรี่ให้ด้วย
แล้วก็วินโมเล่
วินมูเล่ตัวนี้ก็แถมให้อีกไม่มีในลังนะ
เงินบ่
เอาไหม 59,900 ลด900 59,000เลยอะ
59,000
โทรถามเมียก่อนไหมหรือว่า
ลองดูดิ หลายถามนิดนึง
ถ้าถามเมียซื้อเลยนะถ้าถามเมียแล้ว มันจะไม่ค่อยให้ซื้อนะมันไม่ค่อยผ่านนะเรื่องไม่ค่อยอนุมัติซื้อเลยซื้อไปเงินอยู่กับเจ๊แล้วก็เอาคืนไม่ได้แล้ว
ไม่ให้แล้ว ตัวนี้มี รถใจบ่
เอาเครื่องไปเอาตัวนี้นะ
เอาตัวนี้นะ
โอเค เอาลองเครื่องให้เขาก่อน
ลองเครื่องให้ตัวด้วย
เอามอไซค์มา
มอไซค์มา เอาไปได้บ่
เอาไปได้เดี๋ยวหาวิธีให้
อ๋อแถมเมื่อนี้
ไม่ได้ขายไหนไหนเอามาดูดิรถเนี่ยเขาเพิ่งประกอบนะใส่รถได้เอาไหม
แถมบ่ละ
ไม่แถม
เอาจักบาท
5,900
เว้ยรถได้บ่แพงจัง
ส่วนมากต่อแล้วมันเครื่องมันก็ไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยติด
5,000ได้บ่
5,000เลยได้เอาให้เขาไปเลย
เอาเลยนะ
นะเขียว
เอาเลยวะ
ขายไหมเขียว ขายเนาะขายช่วงนี้ลองเครื่องให้ดึงเครื่องมาเลยออกมา อะไรนะ
โอน
โอนได้หมดแล้ว ถ้าซื้อของเกิน500โอนได้ นี่นะคะเครื่องยนต์ลูกสูบนอน180 แม็ก180 แม็ก แบรนด์เจ้โหด การเกษตรนะคะ รับประกัน3 ปีเต็ม59,900 บาทแล้วก็มีของแถมด้วยนั่งรออยู่นั่นแหละลูกค้า หรือจะมาช่วยยกก็ได้ ประกอบให้ลูกค้าเลย1 ตัว นั่งรอใจเย็นกินข้าวยังไปกินข้าวก่อนไหม
กินมาแล้ว
ลูกค้าแท่นด้วยนะคะยกเครื่องขึ้นแท่นเลย ลูกค้าช่วยหน่อยได้ไหมพี่อยากได้เครื่องไหมนะ ไปสูบน้ำหรือ
ไปข้างหน้ารถนิดนึง
ต่อแบบยังเขียว ต่อแล้ว สตาร์ทเครื่องเลยดูนะลูกค้าสตาร์ทแบบไหนดูนะ 180 แม็กนะคะ180 แม็กของร้านเจ้โหดการเกษตร ถังน้ำมันดีเซล14 ลิตรนะคะเติมน้ำมันดีเซลเด้ออย่าไปหาเติมเบนซินนะ เครื่อง 59,000 มีของแถมแบตเตอรี่ให้ครบแล้วแล้วลูกค้าซื้อโครงเพิ่มโครงรถล้อเด้ง 5,900 มารับเองให้ 5,000 เอามอไซค์มาจะเอากลับยังไงเอาลูกค้าลองสตาร์ทดูดิ สอนที่เขียว ทำไม่เป็นก็ฟาดมือแหละ
เอ็งบอกคนนี้ได้ปะ ทำไม่มี
เรา
เอาไปสูบน้ำได้ปะ
สูบได้ครับต้องดูสายพาน
อ๋อแต่พานก็แถมแล้วแต่พานนะ
ไม่แถมครับสายพานต้องซื้อ
อ๋อทำไมอ่ะ ผมต้องซื้อข้างหลัง
เป็นยังสตาร์ทเป็นยัง สงสัยให้ถาม สงสัยอะไรไหมลูกค้า ทำเป็นยังสตาร์ทเป็นแล้วโอเคมาจ่ายตังค์จะได้เอากลับบ้าน สแกนใช่ไหม โอนใช่ไหม
โอนครับเอาเลยตังค์มา
59,000นะคะแล้วก็แท่นด้วย 50,000 เป็น 84,000เฮ้ยบวกเลขผิดเฮ้ย 59,000 บวก
ไม่แพงเหรอแพงเลยนะ
59,000 บวก 5,000 เป็น 64,000 คิดเลขผิดก็ไม่ได้บอกมาจ่ายตังค์เอาเขียวเก็บแบตเตอรี่ใส่กล่องให้ลูกค้าเตรียมเลยเอากล่องเล็กมา เอากล่องเล็กมาใส่อุปกรณ์ให้ลูกค้าน้อง เขียวเขียนไปเลยเขียนไปเตรียมใส่ นี่ซื้อเครื่องบล็อกใหญ่เอามอไซค์มาใส่แม่ ก็เลยได้ซื้อแท่นไปด้วยเลยอ้าวนั่นแหละโอเค นี่นะคะ180 แม็ก เขาใส่นี่แหละใส่นี่ให้เขาแหละใส่ข้างหน้าเดี๋ยวเขาไปบ่ได้180 แม็กนะคะ ดีเซล180 แม็กร้านเจ้โหดการเกษตรนะคะพร้อมโครงด้วย ไป180 แม็กนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลสูบนอน ก็เอามอไซค์มาใส่ใส่ไม่ได้ก็ต้องซื้อโครงนะคะ ไป ขอบคุณนะคะ
แถมเสื้อแล้วเจ๊ยังไม่ได้เสื้อเลย
ใส่ในรังให้แล้วค่ะ ของแถมมาเสื้อใส่ในรังให้แล้วยังจะเอาอีก อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตรจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกา.